สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารพิษ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา ชมการตัดองุ่นไวน์นะครับองุ่นไวน์สายพันธุ์นี้จะเป็นสีดำนะครับ ชื่อสายพันธุ์ก็กระบองเน่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเต็มแล้วครับ ตัดเต็มแล้ว สวยงามมาก เป็นตัดองุ่นไวน์ค้างตัวไอนะครับ นี้จะเป็นตัวไอ หลังจากแต่งกิ่งได้7 เดือนนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับองุ่นนะ
บ่องุ่นขาวบุญเนี่ย บอกต้นสนคนเนี่ย โอ้ได้อีก3บล็อกไปได้เนี่ย ข้างรั้วนะ บ่เลี้ยวข้างรั้วเลี้ยวอยู่กลางนี่วะ กลางนะ
ดกมากครับ
อย่าตัดผู้เดียวมันอีก3-4บล็อกนะ ตัดจังสีเลยเอาบล็อกตั้งสีหรือว่าไปว่ามาเลย
ดกมากครับท่านผู้ชม สวยงามมากค้างตัวไอนะครับ สุดยอดเลย สายพันธุ์กระบองนี่นะครับ อันนี้ กำลังเทกำลังจะเต็มนะครับ เดี๋ยวทานข้าวก่อน มาทานข้าวท่านผู้ชมนี่ครับ ทานข้าวกับองุ่น โอ้น่ากินไหมอันนี้ไข่ลูกเขยครับผม นี่เนื้อ ทานข้าวครับ ทานข้าวครับมาโอเคเดี๋ยวทานข้าวก่อนครับ ตอนนี้พาท่านผู้ชมมาชม องุ่นนะครับ เดินชมนะครับ แต่ละร่องนะครับ แต่ละแถวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ดกครับฝั่งนี้ ดกมาก เดี๋ยวพาเดินชมครับท่านผู้ชม สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์กระบองเน่นะครับท่านผู้ชม กระบองเน่นะครับ สีดำนะครับ ตอนนี้ ที่เห็นด้านหน้านี้ก็ยังไม่สุกนะครับท่านผู้ชม อีกสักหน่อย แต่ว่าก็จะเก็บครับผม เก็บไซส์รวมครับดกมาก ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาพักเที่ยงนะครับท่านผู้ชม ขอเวลาไม่นานครับ10 นาทีพอ ทางช่องของผมนะครับ ช่องสลุย Channel จะใช้เวลาไม่นานนะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายของท่านผู้ชมนะครับ แต่ละภาพก็จะไม่ซ้ำกันนะครับผมภาพซ้ำกัน ถ้าคนดูนะ จะดูน่ารำคาญนะครับ ของเราจะไม่ซ้ำกัน ก็จะ เป็นภาพใหม่ๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชม เราจะเป็นพืชหลากหลายสายพันธุ์นานาพันธุ์ แล้วก็ต่อไปก็จะ เป็นการทำวิธีการเสียบยอดนะครับ เสียบยอดต่อตานะครับ แล้วก็จะมีต้นพันธุ์แล้วก็ต้นตอต่างหากนะครับให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้กัน แต่ตอนนี้ ขากล้องผมยังไม่มีนะครับ ผมเลย จะต้องมีขากล้องซะก่อน วันไหนมีขากล้องเดี๋ยวผมจะทำวิธีการเสียบยอดการตอน การขยายพันธุ์ให้ดู ช่วงนี้เอาเป็นการเก็บลูกไว้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นการแต่งกิ่งนะครับโปรดติดตามรับชมต่อไปนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับชมกันไปยาวๆนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ต่อไปผมจะสอนวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งหรืออีก2 เดือนข้างหน้านี้ เดี๋ยวผมได้ขากล้องซะก่อน ได้ขากล้องนะครับ ผมจะทำการสอนเสียบยอด การต่อกิ่ง และการขยายพันธุ์พืชนะครับ สูตรของอิสราเอลนะครับ ชมครับท่านผู้ชม ไม่ดกเท่าไหร่นะครับนี่ ไม่ดกเท่าไหร่ถือว่ายังไม่ผ่าน อันนี้ก็แน่นครับผมทุกตารางนิ้วจะเป็นลูกหมดนะครับ ท่านผู้ชม ทุกตารางนิ้วจะเป็นมีลูกหมดนี่คือการแต่งกิ่งผ่านนะครับ การแต่งกิ่งผ่านแต่ลูกก็ไซส์นี้ก็โอเคครับผมถือว่าสวยถือว่าไม่เล็กเกินไปก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เขาว่าเขาเน้นจำนวนกิโลครับผมไม่ได้เน้นเป็นเกรดนะครับ จะเน้นเป็นกิโลกรัมหรือว่าเป็นตันนะครับ ไม่เน้นความสวยครับผม สุดท้ายขายไปแล้วก็ได้มาปั่นเหมือนเดิม ปั่นเหลือแต่เนื้อนะครับผม เป็นไวน์ ไปหมักไวน์สูตรของเขานะครับ สูตรของแต่ละสำนักก็ไม่เหมือนกัน แต่สูตรของโบราณนี่ก็จะมีนะครับผม ไม่ต้องใช้ยีสต์ยาก นี่จะเป็นยีสต์นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จะเป็นยีสต์ ยีสต์นะครับ ถือว่าสวยงามมากแน่นครับผม ตัดง่ายครับ ตัดไม่ยาก ตัดไม่ยาก ต่อไปอย่าลืมติดตามมันด้วยครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ ชำหรือว่าการเสียบยอด ต่อกิ่งนะครับผม ติดตาครับผม นี่เต็มแล้วครับท่านผู้ชม เต็มแล้วครับ ดูครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ กดติดตามด้วยครับผม ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ดูกันไปยาวๆครับผม มา ตอนนี้ยังไม่ปิดคลิปครับ พาเดินชมอยู่ โอเคบ๊ายบายปิดคลิปครับผม